ใหญ่
สวัสดีครับ ช่องยายไม้ Official ครับ โดยแอดมินปาโกสุริโยบันทาครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเบิงครับ คนมาเบิงงานครับสำหรับอยู่กบินบุรีครับพี่น้องครับ ยางมาพ่อครับโอ้เสียงดีครับพี่น้องครับ พี่น้อง มาพี่น้องมาเบิ่งครับตอนนี้ครับ ผมอยู่หน้าวัดครับ ตอนนี้สาวน้อย เริ่มแล้วครับ ผมเริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วพาพี่น้องมาเบิ่งผู้คนครับ ว่าสิหลายปานใดครับ ที่อำเภอ กบินบุรีนะครับ ว่าเพิ่นให้การต้อนรับหมอลำดีส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ครับ อันนี้คนยังบ่ทันได้เข้าไปในบริเวณสังกะสีครับพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งก่อนครับ พี่น้องว่า เพิ่นยังเลาะครับทำบุญเลาะซื้อแนวกินอยู่ครับตอนนี้ครับ <coughs> อันนี้ มีเก้าอี้น่าจะเข้ามาเบิ่งหมอลำ
โมทนานะลูกเด้อ มากันค่ะ มากันก่อน มาทางด้านนี้ เรียนเชิญลูก
เสียญาพวกพี่น้องรุ่นน้ำกันครับ รุ่นกับคลิปใหญ่ไหมครับ แอดมินปาโกสุริโยบานทาครับนำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ครับ พามาเบิ่ง FC ครับ ครับคนกันทำบุญครับ
ผ่านมากันเนาะ มากันก่อน ลูกหลานค่ะ
ครับ โอ้พี่น้องมาทำบุญหลายเลยครับ เสียงโชคเสียงโชคครับ
แม่ มาถามเสื้อกันหนาวก็โคศกโคศกมาแล้วมาค่ะ อาไปโชคดีพี่โชคดี ผู้ใหญ่เป็นผู้พันหรือยังเนาะผู้พันหรือพันตีเกษียณ
ลุ้นโชคลุ้นโชค
มีเหมือนกันเห็นได้พันตีเกษียณ พันตีอยู่2 เดือนแล้วก็เกษียณ
อันนี้ผม
อ้าวใครเนาะ สาธุใครเนี่ย อ้าวมา ฮะ อ๋อ เขามาสองคนมาสองคนคนละสไตล์ เอาไปโชคดีโชคดี ไปเอาขอบคุณมากอบต สจเด็ก สมัยหน้าเนาะเจอกันนะโอเคโอเคเจอกัน คนใจดีใจบุญนะท่านอเนกวงศ์บุรี
เสียงเสียดังไหนน้อยพี่น้องครับ
สมาชิกสภาจังหวัดปราจีนบุรีของเราสจเนก
พามาเบิ่งครับ
นาก็ต้องเป็นแกภาคเลย
เอ้า เจ๊เท่าพี่ปอบอีกแล้ว มาไล่สดบ่เจ้าปาด คนดูจังมือเนี่ย เยอะเลย เยอะ ตอนนี้เขาคิวซื้อตั๋วอยู่ครับ160 บาทครับ
คนเก่งตัวนิดเดียวรู้จักทำบุญแล้ว แวะมานะลูกนะ มากันก่อนนะลูกเนาะนักบุญช่วงนี้มากันเป็นชุดเลยช่วงนี้วัยรุ่นไหนลูก ฟังกลับบ้านเลยลูกเด้อ ระวังเรื่องแก่
ตอนนี้เริ่มแสดงแล้วพี่น้องครับ คนยังเยอะ เดี๋ยวผมเก็บภาพข้างในนะ
ดีโปรโมชั่น ร่วมกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอส่งมอบความสุขบนเวที บนเวทีให้กับน้องแซมน้องเอมมี่เพชรบ้านแพง สวัสดีครับ ขอโทษที่ผ่านมาบอกเคย ไอ้มันโง่สำหรับคนที่ติดเจ้าวันนั้นไอ้ยังในความงามของเจ้าทุกวัน
บัตร160ครับเก้าอี้ตัวละ20 บาทครับ
พี่น้องปราจีนบุรีนะเด้อ ไอ้ขอโทษที่ผ่านมาบอกเคย ไอ้มันโง่สำหรับคนที่ติดเจ้าวันนั้นไอ้ยัง ในความงามของเจ้าทุกวันแต่ที่เขาเลิกกันใครมันยังพอว่าเป็น เคยว่าฝันในงานแต่งแค่ลงตัว ขอโทษน้องและจากหัวใจ ไอ้เคยฝันสองเราสิมีงานน้อง